สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดคุ้งท่าเลา ตำบลบางพึ่งอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ที่วัดคุ้งท่าเลานั้นจะมี อะไร ที่น่าชม เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับตรงบริเวณนี้ คือทางเข้านะครับ เนี่ยทางซ้ายมือนี้ผมมาจากทางลพบุรีนะ นะครับ ถึงต้นบ่ายพอดีครับคุณผู้ชมครับ ดูน่าจะย้อนแสงนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ทางเข้าก็จะมี รูปปั้นเป็น หนุมาน นะฮะ ก็เป็นซุ้มประตู ก็เป็นหนุมานกำลัง อ้าปากหาวเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะครับ เนี่ย มีอะไรที่ เราจะได้มาท่องเที่ยว ไปด้วยกันนะครับ ผ่านมาตรงนี้ก็จะมี ลาน ครับเป็นหัวหนุมานนะครับ จริงๆตรงพื้นที่ภายในวัดนี้นะครับ ท่านหลวงพ่อเจ้าวาดท่านได้จัดให้เป็นตลาดน้ำด้วยนะฮะชื่อว่าตลาดน้ำบางขาม แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะไม่แน่ใจว่าจะยัง มีตลาดอยู่หรือเปล่า มาตรงนี้นะครับก็เป็นทางที่เราจะเดินเข้าไป ไหว้พระนะครับที่วิหารแก้วพ่อชื่นวิหารแก้วหลวงพ่อชื่นแล้วก็พระราหูนะครับ นี่ครับก็เป็นหนุมาน โอ้เสียดายครับคุณผู้ชมครับเงิน ย้อนแสง นี่ฮะ ก็เป็นรูปปั้นหนุมาน ผมก็ไม่ได้ทราบประวัติอะไรมากมายหรอก <laughs> ก็พา คุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวชมแล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมยังอยู่โซนด้านหน้าอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับเดิมทีก็มีตลาด ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ คือ วัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอดี นะ หลังวัดก็เลยเป็นทิศตะวันตก <laughs> แดดก็เลยส่องมาพอดีนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงบ่ายพอดี นี่ฮะภายใต้ภายใต้ กระพุ้งแก้มของกุมารนะครับเอ้ยของหนุมานนะครับ ก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ให้ นักท่องเที่ยว ผู้ที่มาชมเยี่ยมเยียนนะครับได้ ศึกษา เอ๊ไปดูวิหารหลวงพ่อชื่น ไปทางไหนก่อนดี ทางนี้ก็จะเป็น อ๋อซุ้ม ปู่ฤาษีเนาะ ครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู ภายในวิหารกัน นี่ครับโอ้ น่าจะเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะก็นักท่องเที่ยวก็เลยไม่ได้แวะเวียนมาสักเท่าไหร่ วัดก็เลยดูเงียบเหงา อ่าภายในนี้เป็นวิหารเดี๋ยวเราจะเข้าไปชม ด้านในกันนะครับ หน้าวิหารก็จะมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ เนี่ย วิหารหลวงพ่อชื่น นะครับ เป็นเกล็ดแก้วสีเงินทั้งหลังภายในนะครับตกแต่งด้วย กระจกแก้วกระจกนะครับ ด้านหลังพระเป็นพระประธานองค์สีขาวนะฮะ จัดวางได้ลงตัวครับ มีมนต์ขลัง น่าสักการะ กราบไหว้บูชานะครับ
มารับในโอกาสบัดนี้ด้วยเถิดอยัญจะโขทักขินาทินนาสังฆมิสุปฏิทิตาทีคารตังหิตายสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะอายังนิทัสเจโตเปตานปูจาจักตาอุราราพรัญจปิโขนมนุปตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
ภายในนี้เป็น วิหารพระราหูนะครับ ราหูอมจันทร์ อันนี้ผมอยู่ภายในพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็น พระพุทธรูปองค์ประธานภายในพระอุโบสถ วัดคุ้งท่าเลา อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ภายในพระอุโบสถก็ มี จิตรกรรมฝาผนัง บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนรกสวรรค์ ฝั่งทางด้านขวาของผู้ชมก็จะเป็น จิตรกรรมฝาผนัง เรื่อง ราวของพุทธประวัตินะฮะ นะครับ มีพระมาลัย ท่องนรกสวรรค์ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นจิตรกรรมที่ ควรค่าแก่การศึกษานะครับ ใน เนื้อหาเกี่ยวกับคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับ พระองค์ประธานก็ ตั้งตระหง่านสวยสดงดงามนะครับประดิษฐานอยู่บน ฐานภายในพระอุโบสถนะครับชื่อว่าพระพุทธนิมิต ศรีรัตนะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นๆกันนะครับ เป็นภาพ เขียนนะภาพวาดหลวงพ่อชื่น ปรักกโมนะฮะ ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ นะทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับนี่ฮะ ประดิษฐานอยู่ ผม ถ่ายกลางแจ้งไม่ได้นะเพราะว่าย้อนแสง มีอีกฝั่งนู้นฮะคุณผู้ชมที่ทางวัดน่าจะ ได้เริ่มทำใหม่นะจะเป็นสะพานข้ามคลองเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ นี่อะไรช้างมีปีก